อะไรก็
พระธาตุอรหันต์
ขึ้นพุ่นก่อนขึ้นขึ้นพุ่นก่อน ไปขึ้นพุ่นก่อนแล้วก็ลงมาแล้วก็ว่าแล้วก็ออกไป ขึ้นไปหา หลวงพ่อ ถอดรองเท้าครับ โอเคไปแล้ว
ไปขึ้นไปค่ะ
ร้อนนะ โอเคแล้ว เราก็เข้าไปข้างในกันครับ พื้นเหยียบก้าวข้าม ครับบรรยากาศด้านในเนี่ยทำบุญต่อยอดเลยครับเนี่ย โอเคเดี๋ยว บรรยากาศข้างในก็ประมาณนี้นะครับ คนมาทำบุญก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ที่อยู่ข้างหน้าก็คือ หลวงพ่อพระใสนะครับ ตำนานของท่านหลวงพ่อพระใส นะครับ ต่อไปเด็กน้อยก็จะพากันกราบไหว้ ขยับขึ้นไปข้างหน้าเลย ขึ้นไปฮะ ทางนี้ก็ได้ นี่ก็ได้มาทางนี้ก็ได้ จะได้ใกล้บทสวด อันนี้มาดูบทสวดหลวงพ่อ บทสวดหลวงพ่อ มาตอนนี้ก็มาบทสวดหลวงพ่ออ่ะนั่งนี่ก็ได้ ไหว้ก่อนมองเห็นไหม อ่ะทุกคนนั่งลง โอเคเดี๋ยวไหว้หลวงพ่อกันก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี้เราก็กราบไหว้หลวงพ่อเสร็จแล้วนะครับคนก็เริ่มมาเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะไปฐานต่อไปต่อ ตอนนี้พี่หนึ่งกับ สองก็ไปต่อยอด ทำบุญเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้นเงินต้นทองนะนี่ โอเค ไปเราจะไปไหว้ตรงนั้นแล้วก็ ก็เดินทางต่อไปดูว่าเราจะไปไหนต่อนะครับโอเคครับ ไปลูกปะ โอเค พอดีผ่านมาเจอ รถซารถ chopper นะครับเต็มเลยนะครับ เป็นแก๊งเลยนะครับโอเค ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจที่ ขอพร พระเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปไปไหนต่อ
ไป สถานีสัตว์น้ำ
อ๋อไปสถานีสัตว์น้ำครับ โอเค